อ้าวสวัสดีครับ ไอเดียนะจะกรีดเองนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการวาดง่ายๆนะครับสำหรับงานผ้าม่านนะ เราจะวาดทีละข้างนะครับ แบ่ง สัดส่วน ไว้ที่กระดาษคร่าวๆเราดูก่อนนะครับ สิบสองเซนนะ กว้างห้า โอเคครับขีด ห้าเซนคูณสิบสองเซนนะครับเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะ ห้าเซนคูณสิบสองนะครับ จากนั้นนะครับทำอีกชิ้นหนึ่ง ห่างกันสักห้ามิลนะ ห่างกันสักห้ามิลนะครับ เอาง่ายๆเอาเอาไปแค่วาดเส้นในคอมนะ แต่ว่า ก่อนที่เราจะวาดเราก็ต้องขึ้นขอบเขตมันก่อนนะครับ ห้าเซนคูณสิบสองเซน โอเค เป็นผ้าม่านสองข้างนะครับสองข้าง อ่านี่นี่ห้าเซนคูณสิบสองเซนนะครับ จากนั้นนะ วัดขึ้นไปจากข้างล่างนะครับประมาณ ประมาณด้วยตาประมาณด้วยตาสี่เซน สี่เซนติเมตร ขีดก่อนนะครับ เป็นแนวรวบนะจะได้รวบมาได้นะครับ จากนั้นตรงนี้เอาสักสองเซนนะครับ นี้สองเซน ถ้าวาดในคอมเนี่ยเผลอๆวาดข้างเดียวเนาะ Copy แล้วก็ Mirror ได้นะครับ อ้าวจากนั้นนะ ขีด นะครับส่วนปลายนี้ สองจุดห้า แล้วกัน จากนั้นก็ ล่างให้มันเป็นทรงง่ายๆก่อน นะครับ เริ่มแล้วเริ่มเข้ารูปเข้ารอยแล้วนะ พอเราได้โครงสร้างง่ายๆเนี่ยก็ลบส่วนที่ไม่ใช้ออก ง่ายไหม พอเป็น ทีนี้มันก็เหลือแค่สร้างมิตินะครับสร้างมิติ โอเคนะครับ อ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าโอเค มีห้าลอน ก็สร้างลอนโค้งครับหนึ่ง สอง สาม มันต้องได้ห้าลอนนะครับทีนี้ กะไม่ถูกก็ต้องวัด ห้าเซนลอนละหนึ่งเซนอ่า ห้าลอนก็ลอนละเซนก็สร้างลอนก่อนนะครับ โค้งขึ้นไปนะครับ อ่า แอน คล้ายๆลูกคลื่นนะต้องมี ต้องมีแนวลงด้วยนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าโอเคนะต้องมีลอน ต้องมีลอนโค้งเหมือนขึ้นดอยลงดอยแบบนี้นะเออนะครับ มีประมาณ หนึ่งสองสามสี่ห้านะครับ โอเคนะครับจากนั้น ก็รวบผ้าม่านด้วยเชือกเนาะ เอียงนิดนิดเอียงนิดนิดนะครับ อ่าเอียงนิดนิด อ่าอันนี้ก็คือผ้าที่เขาใช้รวบ ผ้าม่านนะครับ อ่ะจากนั้นเราก็ค่อยๆรวบนะครับค่อยๆรวบลงมานะครับ ค่อยๆรวบ อ่าระหว่าง ไม่เล่นการแรงเงานะครับเอาแค่โครงสร้างมันนะครับ ตรงนี้ก็อาจจะ ไม่ถึงกับเป็นเส้นตรงมากเนาะ เพราะว่าจะได้ดูธรรมชาตินิดนึงนะครับ อ่าโอเคไอเชือกไอผ้าคาดเนี่ยให้เขา เลยออกจากผ้าม่านเราไปนะครับ อ่า ตรงรอยแบ่งรอนเลยนะครับ เพราะว่าเราไม่เอาเรื่องเงา จากนั้นก็ลบ เส้นตรงออกนะครับ ก็จะได้ ลอน นะครับ นี้นะครับเราไปขึ้นในคอมทีนี้ก็มาดู ริ้วนะครับริ้วที่เขาพับอยู่ส่วนล่างนะครับ อ่ามันก็จะมี ชายที่ไม่เท่ากันนะ เริ่มมีการ ปรับ ให้เป็นธรรมชาตินิดนึงนะครับ อ่ามีจังหวะตับ ตับของอันนี้นะครับ นี่ตับของอันนี้ตื้นกว่านะครับ นะ ค่อยๆค่อยๆแกะไปนะครับ นี่ นี่ฮะ อ่าเราก็จะได้ ผ้าม่าน ฝั่งแรกนะครับ อันนี้มันไปวาดเส้นอย่างเดียวนะครับในคอมพิกิตอ่าเจกกิตก็จะไม่ แรงเงาให้นะครับ ก็จะเป็นเส้นง่ายๆในการเอาไปวาด อ่า ถ้าจะดูเป็นสามมิติก็จะมีการ ตีเส้นเพิ่มนะครับ ตรงนี้อยากให้มันเป็นสามมิติเนี่ย ก็ต้อง ขีดเส้นช่วยอย่างนี้นะครับ แต่ต้องดูว่าครูอยากให้วาดแค่ไหนนะครับ ให้ตีเส้น คือสามารถใส่สีได้นะครับในคอมตรงนี้ ก็จะดูมีมิติมากขึ้นนะครับ ตรง ตรงร่องตรงนี้แหละ ถ้าจะต้องลงสีก็คงจะต้องลงสีที่เข้มกว่า นะครับ อันนี้ยังไม่เข้าเรื่องแรงเงานะแต่แค่ว่าถ้าจะให้ดูมีมิติมากขึ้นนะครับใช้การขีดเส้นในคอมเล็กๆนะครับ ตรงนี้ก็จะช่วยให้เรา ให้มีมิติ เนี่ยเงาตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ จากนั้นไปดูข้างนี้บ้างอ่า เริ่มจาก สร้าง นะครับสร้าง ผ้าที่เขามารวบนะครับผ้าที่เขามารวบ จากนั้นก็จัดการแบ่งลอนให้ได้ห้าลอนนะครับ ลอนละหนึ่งเซน แต่ตัวลอนเนี่ยมีการ โค้งลง มีการอ้อมมากันเนาะ อ้อม กะเอาแล้วกันนะเนี่ยก็ เนี่ยฮะ นี่ครับได้ห้าลอน จากนั้นก็ เอามุมนอกให้มัน ลดรูปลงนิดนึงอ่ะแบ่งดึงลงมานะครับ ดึงลงมา ดึงลงมานะครับ เฉลี่ยให้มันใกล้ๆกันเด้อ อ่าโอเคครับ มุมนอกก็ โอเคนะครับ จากนั้นก็จัดการตับ ให้มีการ ต่ำสูงนะครับ ซ้อนทับกันได้นะแบบนี้ อ่าโอเคนะครับ จากนั้นถ้าจะวาด ตัวเหล็กเข้าไปด้วยนะ ทีนี้ตัวเหล็ก ตัวราวเนาะ ก็ขีดออกจากตรงนี้นะครับ ออกมาข้างละหนึ่งเซนข้างละหนึ่งเซนนะ อ่ะใส่ตุ่ม จุ่มปิด กลมๆก็ได้นะวาดในคอมก็เอากลมๆเข้าไปใส่นะครับ ทีนี้เนี่ย สิบนาทีอ่า เราก็จะเห็นเหล็ก ตรงนี้เนาะอ่า จะกรีดฝนเหล็กให้เป็นสีดำนะ เราก็จะเห็นเหล็กผ่านร่องตรงนี้ ตรงนี้เหล็กสีดำนี่ฮะ เห็นไหมเราเหล็กมันก็จะทะลุผ่านผ้าไปนะครับ ไอเดียก็อาจจะทำตรงนี้เป็นเส้นทึบนะครับเข้มๆ โอเคดูนั่นแล้วล่ะ ที่เหลือก็อยู่ที่ร่องข้างเนี่ยครับตีเส้นเล็กๆนะครับ ใช้เมาส์ใช้หัวเล็กๆแล้วขีดขีดทะแยงนะ ขีดทะแยงนะครับ ไม่ใช่การ แรงเงาหรอกเป็นการใส่ ด้วยเส้นนะครับ ก็จะช่วยได้ถ้าเราไม่อยากจะวาด เพราะเราวาดในคอมอืม นี่ฮะ ใส่หรือไม่ใส่ก็ได้เดี๋ยวต้องไปดูว่าครูเขาว่าไงนะคะ อ่าโอเคน่าจะได้แล้วล่ะนะครับ ไม่ใส่ก็ได้นะเงาเนี่ย อ่าโอเคนี่แหละขั้นตอนการวาด ประยุกต์เอาไปใช้วาดในคอมได้เลยนะครับมีอะไรก็ บอกเจกมานะครับเจกยินดีช่วยเสมอครับสวัสดีครับ